Mind&Nat
โฮโฮโฮ
โอ้ ทำการเปิดประตูวิท
ฟึบเข้าเข้าเข้า
แง่เป็นไง
ว้าว
ฐานปฏิบัติการของบันนี่เจ๋งป่ะชายเกิล
โหฉันไม่คิดเลยนะว่าบ้านไม้กระจอกงอกง่อยแบบนี้จะมีอะไรอยู่ข้างใน
ไงล่ะ
แบบว่ามันดูอลังการเวอร์วังมากเลยนะ
มันไม่ใช่แค่ชั้นเดียวนะชายเกิลมันมีสองชั้นเนี่ยชั้นบนเป็นที่เก็บอุปกรณ์อาหารต่างๆการกิน นี่เป็นบังเกอร์ชั้นดีของบันนี่เลยนะบันนี่สามารถที่จะมองกล้องวงจรปิดจากด้านนอกได้ด้วยนะชายเกิลส่วนตรงนี้จะเป็นโต๊ะทำงานบันนี่นะ
โหยนี่มันฐานทัพลับชัดๆลับแบบไม่รู้เลยนะว่าจะมีอะไรอยู่ในนี้น่ะ
ง่าบันนี่ก็สามารถขึ้นมาบนหลังคาได้ด้วยอะแชปแล้วก็ลงไปข้างล่างเงือบ
โห เอแล้วบันนี่เธอสร้างฐานทัพลับอันนี้ไว้ทำอะไรกันน่ะ
เพื่อป้องกันวาตภัยอุทกภัยและก็ภัยต่างๆจากธรรมชาตินะฮะแล้วก็ภัยต่างๆเหนือความคาดหมายที่เราไม่อยากที่จะคาดหมายเท่าไหร่
โอ้โอเคว่าแต่เธอขึ้นไปข้างบนยังไงเหรอ
บันนี่วาร์ปขึ้นมานะเช็คเกอร์ข้างบนหนาวมาก
ไหนฉันขึ้นไปหน่อยนะโอ้ยหนาวจริงๆฉันทำไมฉันรู้สึกว่าวันนี้มันหนาวแปลกๆน่ะ
ชายเกิลบัตก็หนาวปกติอยู่แล้วไม่ใช่ช่วงนี้มันหน้าฝนมันก็ต้องหนาวอยู่แล้วนะ
โอ้ยแต่วันนี้ไม่มีฝนนะสิเธอดูสิมีฝนตกซะที่ไหนน่ะนี่ขนาดฉันใส่แขนยาวฉันยังรู้สึกหนาวแปลกๆเลยน่ะ
จริงด้วยแห้งเลยนะ เอ้ชายเกิลฉันว่าเธอน่าจะมีตัวอะไรตามมานะ
อะไรจะมาตามฉัน
หันไปดูด้านหลังเธอสิ
อืม
ฉันว่าต้องมีตัวอะไรตามเธอมาแน่เลย
โอ้เอ๊ะอ้ายฉันละปิวฉันละปิวไกลเชียวอุ้ย
ว้ายบ้านฉัน โอ้ชายเกิลเธอกระเด็น ว้ายแล้วบ้านฉันพังหมดเลยนะ
เย้ ย
โอ้ยกระเด้ง
เย้ยเย้ยเย้ยโหอุปกรณ์คอมโอ้อุปกรณ์เธอพังหมดเกลี้ยงเย้ย เอ้า บันนี่ผีนี้มันตามฉันมาเหรอ
ฉันว่าเธอต้องหัดทำบุญบ้างนะชายเกิลแต่ว่าก็ยังดีที่บ้านบันนี่ด้านหน้าไม่พังอะไรเลยนะเราไปดูด้านหน้าของบ้านกันดีกว่า
โอ้นี่บ้านน่ะ
โอ้ชายเกิล
เออเธอ
ด้านหน้ายังดีอยู่เลยนะบ้านฉันนะเฮ้ยไหนเราเข้าบ้านกันดูดีกว่าแฮะว้าวโอโถงโออาบ้านมันช่างสะดวกสบายจริงๆเชียว
ฮ่า <laughs> บันนี่เธอก็นะเธอ คิดไปเอง
อย่างน้อยโต๊ะทำงานบันนี่ก็ยังอยู่อะนะชายเกิล
อะอย่างน้อยก็ยังมีที่กดน้ำเอา
มันออกมาจากไหนเนี่ย
มันออกมาจากตู้กดน้ำมั้ง
ว้าชายเกิลบ้านลอยไปแล้วบันนี่ขอขึ้นบ้านด้วยอุ้ยขอบคุณมากเลยที่มารับ โอ้ตายตายตายขึ้นบ้าน ขึ้นบ้านบันนี่ขึ้นด้วยเฮ้ยชายเกิลบันนี่อยู่บนบ้านแล้วตอนนี้ทำไมบ้านมันโคลงเคลงองเอียงจังเลย
เอ๊ะ โอ้โอ้ตอนนี้
โอ้ยตายแล้วมึนหัวโอ้ปวดหัว
ใช่ ฮ่าฮ่าฉันก็หล่นมานอกบ้านแล้วน่ะ
โอ้ย ว่าชายเกิลบ้านโอ้ยบ้านมันช่างมึนหัวเหลือเกินนี่มันบ้านลอยได้จริงหรือเปล่าเนี่ยจัดทรงก่อนสิ
<laughs> เธอดูลูกโป่งสิมันตีกันโอ้โหเธอ <laughs>
โอ้บ้านลอยไปแล้ว ว้า เอ๊ะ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 
สู่ความเวิ้งว้างเวิ้งว้า
ว้าย
งบันนี่โดนบ้านทับตายโอ้ตายแล้วโอ้ตายจริงๆด้วยโอ้ตายแล้ว
บ้านทับบันนี่ตายอ่ะชายเกิล
<laughs>
บันนี่ว่าบ้านหลังนี้ไม่น่าจะปลอดภัยแล้วนะชายเกิลว้า
เอ้า เธอตายซ้ำตายสอนเหรอ
บันนี่ไม่ปลอดภัยจริงด้วย
โอ้
ใช่บันนี่มาแล้วง่า
<laughs> ฉัน
ลงลอยไปสู่ความว่างว่างเลยวิ
ว้าว
โอ้ยบันนี่หลุดออกมาจากบ้านโอ้ ยโอ้ยชายเกิลบ้านไปไหนไม่รู้แล้วแฮะ
เฮ้ยบ้านกำลังไปแล้วโอ้ฉันว่าบ้านหลังเนี้ยมันเป็นไอเดียที่ดีมากเลยนะเฮ้ยเออ
เฮ้ยตัวอะไรแวบๆเมื่อกี้เหมือนหล่นมาจากบ้านเลยแฮะ
เอ๊ะ นั่นน่ะสิฉันกำลังคิดว่าเออเออเอ้ย
ว้าว โอ้ตัวอะไรเนี่ยว้าย
เออเออ ยาย
มันมาจากบ้าน
โอ้
โผล่มาได้ไงเนี่ยจากบ้านลอยได้
นั่นน่ะสิบันนี่ฉันมีไอเดียว่าเราควรไปอยู่ในบ้านนะ
จริงด้วยชายเกิลไปไปไปเร็วรีบขึ้นบ้านว้าชายเกิลมันลอยติ้วๆเลยดูสิดูข้างนอกสิโอ้ชายเกิลมันหมุนติ้วๆเลยดูข้างนอกสิ
ไหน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  โอ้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 
วันนี้เราลอยมาไกลถึงจักรวาลได้นะมั้งบันนี่ว่านะ
โอ้นั่นน่ะสิโอ้โห ข้างล่างนั้นมันแบบว่าสูงมากเลยนะพอมองลงไปแอบเสียวเหมือนกันนั้นเนี่ย
ว้ายบันนี่ไม่อยากลงไปเลยว้ายมันสูงมากบันนี่ร่วง
โอ้ไม่บันนี่โอ้ฉันยังปลอดภัยอยู่นะในบ้านนี้ ฉันเอ้า
บันนี่มาแล้วชายเกิลวาย ช่วยบันนี่ด้วยบันนี่กำลังกระเพื่อมอยู่โอ้โห
เอ๊ะ โอ้โอ้ โอ้
ฉันว่าบ้านหลังนี้ต้องมีอะไรสักอย่างอะชายเกิล
ยาย
วาย จริงด้วย ชายเกิลไกลถึงก่อนคนนั้นแผล
ฉันยังไม่ถึงเลยน่ะ โอ้เธอถึงพื้นหรือยัง
ยังหันมาดูบันนี่สิบันนี่กำลังหล่นวิ่งแอก
เอ๊บ ฉันตกมาก่อนฉันแพ้นะสิ
แต่ว่ามันอยู่ตรงหัวเราเลยเนี่ย ใครบันนี่อยู่ไหนคนเดียวเนี่ยที่นี่คือที่ไหนน่ะ
โอ้ ชายเกิลก็อยู่ไหนคนเดียวเนี่ยที่นี่คือที่ไหนน่ะ
ว้ายที่นี่ที่ไหนเนี่ยวิ่งวนแล้วไม่เห็นเจอใครเลย
โอ้นั่นน่ะสิฉันก็วิ่งวนไปวนมาไม่เห็นเจอใครเลยเจอแต่เจ้ากระต่ายหนึ่งตัว
ไอ้บันนี่ยังไม่เจอใครเลยทำไมชายเกิลเจอกระต่ายหนึ่งตัวดิเราอยู่ที่เดียวกันปะเนี่ยอ้าวชายเกิล
<laughs> ว่าแต่ที่นี่มันคือที่ไหนกันนะใครรู้บ้างเนี่ย
นั่นน่ะสิเราโดนจับตื่นขึ้นมาก็มาอยู่ในนี้เลยมันเหมือนกับ Backroom เลยนะชายเกิล
Backroom เหรอมันคือห้องอะไรนะ เฮ้ย
เอ้ยแสดงมันต้องมีผีออกมาจาก The Backroom สิอย่าว่าแต่ที่นี่ไม่มีผีแค่ชายเกิล
เอ๊ะที่นี่ไม่มีผีแต่ว่าที่แน่ๆคือเราโดนขังออกไม่ได้นะสิเฮ้ย
จริงด้วยว่ายพื้นเลื่อนได้ชายเกิลมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
เย้ย เย้ ยเย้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 ยฉันรู้แล้ว
ผี ตัวเขียว ว่ายทางนี้ก็ผีตัวเขียวว่ายทางนี้ก็ผีตัวเขียวทำไงดีแอบอยู่หลังเสานะโมพุทโธนะโมพุทโธนะโมพุทโธ แอะ
โอ้ สรุปที่นี่มันมีผีจริงๆด้วย โอ้
คือ
บันนี่ฉันชอบดีไซน์บ้านหลังนี้จังเลยน่ะ
มันคือบ้านที่แบบบันนี่ไม่อยากจะพูดเยอะนะแต่ว่าฉันก็ลองขึ้นมาดูก่อนสิมันมีทั้งห้องกินข้าวมีทั้งห้องนั่งเล่นห้องอ่านหนังสือแถมยังมีทั้งห้องน้ำด้วยนี่อันนี้คือห้องชายก็หันกลับไปก่อนเดี๋ยวบันนี่จะแนะนำทีละห้อง
อ่ะอ่ะอ่ะ
อันนี้คือห้องครัวชายก็ตรงนี้โต๊ะตรงนี้ก็สามารถที่จะทำกับข้าวได้สวยเปล่า
สวยมากเลยนี่เธอไปจ้างสถาปนิก
ส่วนฝั่งนี้
ตกแต่งภายในที่ไหนกันน่ะ
ว้า บันนี่สร้างบันนี่ก็คนมีตังก็ต้องแบบจ้าง interior ที่แบบเขาสามารถออกแบบให้มันสวยๆได้อันนี้คือเป็นอ่างอาบน้ำที่ก็ส่วนฝั่งนี้จะเป็นห้องนอนตามมาตามมา
โอ้โอ้แต่ว่าโอ้ยตัวระดับชั้นความสูงระดับชั้นมันเดินเข้าเดินออกแอบยากอยู่นั่นเนี่ย
ง่านี่ห้องนอนเดี๋ยวฝั่งนี้เป็นห้องนั่งเล่นห้องกินข้าวชายเกิลมา
โอ้โอ้แทบฉันแทบต้องคานเข้าแน่กึบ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 
เธอมันอ้วนไงชายเกิลตัวมันใหญ่อะนะนี่ส่วนชั้นสองนี่เป็นโซนนั่งเล่นงี้มีสไลเดอร์ตรงนี้ด้วยวิ
โอ้ฉันชอบมากเลยนะบ้านหลังนี้ฉันให้ความดีไซน์ความสวยงามไป100 เต็ม 10เลยล้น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 ไปเลยนะ
ผมบันนี่อยากจะบอกว่าที่เนี่ยนะชายเกิลไม่มีผีสางนางไม้ที่ไหนทั้งสิ้น เพราะว่า
ฮ่าฮ่า
บ้านใหม่บันนี่สร้างขึ้นมากับเพื่อน
เพื่อนไหนเหรอ
เป็นสถาปนิกอะไรที่พี่บันนี่บอกอะนะ
ว้าวมันเจ๋งมากฉันชอบฉันชอบเอาไปเลยคะแนนเต็ม
วันนี้กลัววันนี้ขอพักแป๊บนึงนะชายแก้ว
อ๋อแต่ฉันอยากรู้นะว่านี่ว่าโอ้โอ้ว่าโอ้อุ๊ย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 ความแข็ง
อุ้ยอะไรอุ้ยอะไรชายเกิลทำอะไร ไว้ โอ้โอ้โอ้บันไดหักไปตัวอะไรไม่รู้อยู่ข้างล่างชายเกิล
เฮ้ เย้ยใช่นะสิหลบจะไปหลบที่ไหนดีล่ะหลบที่ไหนดี
บันนี่หลบในห้องน้ำก่อน
ไปด้วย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 
โอ้ใช่ตายตายตายโอ้อะไรเนี่ยว้าย
เอ อ
โอ้ชายเกิลเธอโดนล่วงแล้วบันนี่ขอวิ่งขึ้นบ้านก่อนขึ้นบ้านย่าบันนี่ขึ้นบ้านแล้วว้ายบันนี่ล่วงอีกแล้วชายเกิลขอขึ้นพื้นบ้านขอขึ้นพื้นบ้านอ้ายเย่เย่เย่มันตามบันนี่อยู่โอ้
โอ้
มันหลายกาจจริงๆเลยเจ้าผีตัวเดียว
ใช่นะสิโอ้โอ้บ้านเธอ
บ้านไหนก็เอาไม่อยู่เลยนะ
เออตอนนี้ฉันกำลังรู้สึกว่าบ้านเธอมันกำลังทำลายตัวเองนะ
โอ้ชายเกิลไม่ใช่แล้วฉันว่าผีตัวนี้ทำลายบ้านบันนี่นะ
โอ้หมดกัน
ไม่เหลือเลยนะ